ไอรา Channel สวัสดีค่ะ วันแดดดีๆ วันอาทิตย์แบบนี้นะคะ มีก็จะพาทุกคนไปหาทำอะไรในสวนกันสักหน่อยนะคะ นั่นก็คือการเอาน้องกุหลาบเลื้อยลงกำแพงดูบ้างนะคะ อุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆในบ้านเลย 1 ค้อน 2 เชือกหรือไหมพรม 3 ตะปู ซึ่งเราก็จะเน้น ประหยัดไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเราสูญทรัพย์ไปกับการ F กุหลาบมา ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อะไรที่อยู่ใกล้ไม้ใกล้มือก็หยิบมาใช้ก่อน นะคะ อะไรง่ายๆ อยู่ใกล้ๆง่ายๆ อย่างเงี้ยค่ะ ชอบนักแล เวลาตัดสินใจซื้อกุหลาบก็ <laughs> ง่ายมาก ไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ นี่ก็หลังจากที่ตอกตะปูเรียบร้อยแล้วก็เอาเชือกหรือไหมพรมนะคะ มาพันรอบๆแบบนี้ให้ตึงนะคะ แล้วก็เนี่ยทำวนไปน่าจะทำประมาณชั้นถึง2ชั้นนะคะ เป็นแล้วแต่ความสูงของกุหลาบ มาแล้วค่ะ ต้นนี้คือต้น CPM นะคะ ก็จะมีความ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ดอกสีเหลืองครีม หอม แล้วก็ให้ดอกเป็นช่อนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ต้นเบลอบลาเลย ต้นนี้มีตัดสินใจเอาลงกระถางดินเผานะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะที่ปลูกน้องอ่ะจะโดนแดด เต็มวัน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราสร้างความชื้นให้น้องตั้งแต่ปลูกเลยละกันนะคะ เพราะว่าเราได้บทเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วจากคลิปก่อนๆที่เราเอาน้องกุหลาบวางชิดกำแพงบ้านนะคะ แต่ว่ารั้วบ้านไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าเขาเป็นอิฐบล็อกนะคะ ซึ่งก็จะมีการระบายอากาศได้ดีกว่า เขาก็จะไม่อมความร้อนเหมือนผนังบ้าน มาค่ะ เริ่มจัดทรงพุ่มน้องกันได้เลยค่ะ อยากให้เลื้อยไปทิศทางไหนนะคะ ก็จัดให้น้องนอนไปเลยค่ะ เนื่องจากว่าเขาเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ถ้าได้ติดตามกันในคลิปก่อนๆหน้านี้จะเห็นว่า กุหลาบเลื้อยอะค่ะ เขาจะมีการแตกยอดใหม่หรือแตกกระโดงได้ดีเนี่ยหนึ่งคือ กิ่งเขาอะค่ะ จะต้องเลื้อยไปทางแนวนอนนะคะ ซึ่งพอยอดแตกออกมาค่ะ เขาก็จะแย่งแข่งกันแตกออกมาเป็นแบบแนวระนาบเดียวกันนะคะ 2คือด้วยความที่เป็นกุหลาบเลื้อยอะค่ะ ใบเขาจะมีค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามริดใบช่วงที่มันเป็นโคน หัวกะโหลกอะค่ะ ออกแล้วให้หัวกะโหลกอะ โปร่งมากที่สุดนะคะ เพื่อให้แสงแดดเนี่ยส่องถึงแล้วเขาก็จะแตกกระโดงออกมาใหม่ได้เยอะขึ้นนะคะ มีคำถามจากทางบ้านนะคะ ว่าทำไมมีถึงไม่ใช้เป็นพวกเชือกป่านเชือกปอทำไมถึงใช้ cable tie มัดน้องนะคะ ไม่กลัวน้องจะเป็นแผลเหรอนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับตัวมีเองอะค่ะ อย่างที่บอกว่าเราเน้นประหยัดเน้นง่ายเน้นสะดวก cable tie สำหรับมีมันใช้งานได้ง่ายกว่า แล้วก็ประหยัดเวลากว่านะคะ ราคาอาจจะสูงกว่านิดหน่อย คือนิดหน่อยจริงๆหลักหน่วย มีว่ามีเลือกใช้ cable tie ดีกว่านะคะ ก็ พอระยะเวลาผ่านไปค่ะ หลังจากที่เรามัดน้องไปแล้วเนี่ย น้องเขามีการขยายกิ่งก้าน เขามีการอวบอ้วนขึ้นนะคะ เราก็แค่ตัดเขา แล้วก็มัดเขาใหม่ให้หลวมเหมือนเดิมประมาณนี้นะคะ แค่นั้นเอง ท้ายที่สุดนะคะ มีว่าเลี้ยงกุหลาบอะค่ะ ก็เลี้ยงตามความสุขความชอบของเรานะคะ แล้วก็เอา ดูว่าเขาจะมาเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ ถ้ารู้สึกว่าเขาเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นภาระอะ มันเหนื่อยอะ บลาบลาใดๆ มีแนะนำให้พักก่อนนะคะ แล้วก็พอรู้สึกดีขึ้น <laughs> ก็มาเลี้ยงเขาใหม่ คือเราทิ้งเขาไม่ได้อะค่ะ มีลองทำแล้วช่วงหนึ่งที่รู้สึกทำไมเหนื่อยจังเลย ต้องดูแลเธอขนาด มีก็จะพักไปก่อนเลยค่ะ พักไปประมาณ 3-4 วันเนี่ยค่ะ ไม่เข้าไปยุ่งอะไรกับเขาเลย จนพอเริ่มรู้สึกคิดถึง เริ่มโหยหาค่ะ ก็เริ่มกลับไปคุยกับเขา เริ่มไปดูแลเขาเหมือนเดิม เหมือนแฟนกันทะเลาะกัน <laughs> ประมาณนั้นเลย ซึ่งจริงๆแล้วน้องกุหลาบก็ไม่ได้ทำอะไรให้แบบน่าหงุดหงิดอะไรเลยนะคะ เขาก็เป็นไปตาม วิถีชีวิตของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย เป็นเราเองที่มีความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกหงุดหงิดตัวเอง ก็ ไม่เป็นไรใช้เวลากับตัวเองสักวัน2วัน3วันอยู่กับตัวเองให้เยอะๆ แล้วพอคิดได้ก็กลับไปดูแลเขาเหมือนเดิมประมาณนี้ค่ะ เพราะยังไงเขาก็เป็นความสุขในไม่กี่อย่างของเรานะคะ ก็ดูแลประคบประหงมกันไป เราอาจจะเป็นความสุขของเขาก็ได้ เขาอาจจะรอคอยเรามาดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมอยู่ พูดคุยเปิดเพลงให้ฟังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นความทุกข์มากๆ เราก็ แค่หยุดทำใจแล้วก็เลี้ยงต่อไป <laughs> โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงคลิปนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันเหมือนเดิม เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย